สวัสดีค่ะ ช่องจัสมินพยากรณ์นะคะ วันนี้พี่หมอก็ได้มาทำเป็นแรนดอมอีกเช่นเคยนะคะเนาะเป็นพลังงานโดยรวมไม่สามารถไปตัดสินใครคนใดคนหนึ่งได้เนาะฟังเพื่อเป็น guideline เพื่อความบันเทิงเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะ เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่สามารถไปเจาะจงใครได้เนาะวันนี้พี่หมอได้มาทำในหัวข้อนะคะปาฏิหาริย์ใดกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณหลังจากที่เห็นคลิปนี้เนาะปาฏิหาริย์ใดเนาะกำลังที่จะเกิดขึ้นกับคุณหลังจากที่คุณได้เห็นคลิปนี้นะจ๊ะนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ คุณจะมีปาฏิหาริย์ใดเกิดขึ้นหลังจากที่เจอคลิปพี่หมอนะจ๊ะนะจ๊ะขอให้พระครูครูบาอาจารย์ จงช่วยบอกช่วยเปิดทางเปิดทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ทุกๆคนที่เข้ามาเห็นคลิปของพี่หมอในวันนี้ ได้รู้ว่ามีปาฏิหาริย์ใดกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ในเร็วๆนี้หลังจากที่เห็นคลิปของพี่หมอเนาะนะคะอ่ะ โอ้หนึ่งถ้วย ความสุขความสำเร็จปาฏิหาริย์กำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้าหลังจากที่คุณเห็นคลิปนี้นะของพี่หมอนะคะเนาะเป็นไพ่Ace of Cups แสดงว่าคุณกำลังจะได้รับข่าวดี ได้รับการตอบรับ ได้รับข่าวจากทางไกล อะไรประมาณนี้แล้วปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับคนที่โสดด้วยนะ คนโสดจะพบคู่จะเจอคู่ในช่วงนี้หลังจากที่เจอคลิปพี่หมอไป เดี๋ยวคุณจะมีคนถูกใจหรือคนแบบ ปิ๊งคุณน่ะอะไรประมาณนี้อาจจะเจอคนปิ๊งคุณก็ได้ในช่วงนี้คนโสดนะ แล้วคนที่ มีเกณฑ์ขัดแย้งกับคนรักเนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะมีเกณฑ์เข้าใจกันนะ เดี๋ยวจะมีเกณฑ์เข้าใจกันแล้วก็ปรับความเข้าใจคืนดี return แล้วก็สำหรับคนที่วางแผนอนาคตจะแต่งงานกัน เดี๋ยวจะได้แต่งงานกันนะ เดี๋ยวมีเกณฑ์ได้แต่งงานด้วยความรักคนโสดกำลังรุ่งกำลัง มีเสน่ห์เลยในช่วงนี้นะจ๊ะนะจ๊ะ แล้วก็ได้รับข่าวดีด้วยใครที่รองานหรือรออะไรบางสิ่งบางอย่างรอข่าวสารจากทางไกลรอคนรักจากทางไกลบินมาหารอคนรักจากทางไกลทางสื่อสารออนไลน์ให้เขาโทรติดต่อมาอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเขาจะติดต่อมาและการงานใครที่รอก็กำลังจะได้รับข่าวดีใครที่สมัครงานไว้เดี๋ยวจะได้รับการตอบรับคุณจะได้ทำงานใหม่ มีอะไรสิ่งต่างที่มันดีๆเข้ามาหนึ่งถ้วยอ่ะคือไพ่ผลบุญกุศลของคุณนะมันคือปาฏิหาริย์ของคุณที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังจากที่เจอคลิปพี่หมอไปปาฏิหาริย์นั้นกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะสิ่งที่ดีๆกำลังจะ เดินทางมาหาคุณความสุขความสำเร็จคุณกำลังจะได้รับมันนะนะคะขออีกนะจ๊ะขออีกนะอุราชนีถ้วยนะคะราชนีถ้วยคุณมีความสุขคุณจะมีความสุขมากๆในสิ่งที่คุณรอคอยมานานแสนนานคุณอาจจะรออะไรบางสิ่งบางอย่างก่อนหน้านี้มาสักพักหนึ่งแล้วอะแล้วคุณกำลังจะได้รับข่าวดีแล้วนะมันก็สอดคล้องกันเลยนะหนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยกับราชนีถ้วยมันสอดคล้องกันนะสิ่งที่คุณรอคอยมันคือข่าวสารคือความสำเร็จคือความอะไรก็แล้วแต่ที่คุณรอคอยเดี๋ยวคุณจะได้ผลตอบรับที่ดีประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน สมกับที่คุณรอคอยอย่างทนุถนอมอะไรประมาณนี้เนาะนั่นแหละนะคะเนาะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราดูกันต่อนะจ๊ะ8เหรียญปาฏิหาริย์ด้านการเงิน ปาฏิหาริย์ด้านการเงินใครที่คิดช่องทางการทำเงินหรืออยากเล่นหุ้นลงทุน คุณมีเกณฑ์ที่จะได้นะจ๊ะปาฏิหาริย์กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเรื่องการงานการเงินของคุณกำลังจะดีด้วย คุณกำลังจะได้รับเงิน ปาฏิหาริย์ของคุณกำลังจะเกิดขึ้น ใครที่รอความรักความรักจะสมหวังใครที่รอการงานคุณจะได้ทำงานใครที่สมัครงานไว้นะใครที่สมัครงานไว้นะจ๊ะแล้วใครที่กำลังรอในเรื่องการเงินเดี๋ยวจะได้ด้วย8เหรียญขึ้นมาเดี๋ยวจะได้ด้วย แล้วใครที่ รออะไรบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับให้คนเข้ามาช่วยเหลือหรืออะไรสิ่งต่างเดี๋ยวคุณจะได้รับนะจ๊ะเดี๋ยวคุณจะได้รับเนาะการเงินโดดเด่นความรักโดดเด่นดีมากๆดีมากๆเลยนะคะเนาะเดี๋ยวดูอีกนะจ๊ะปาฏิหาริย์ใดกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณโอ้โห ความหนักแน่นความเข้มแข็งการตัดสินใจการเด็ดเดี่ยวคุณจะได้รับ ชัยชนะจริงๆด้วยอ่ะเพราะมันเป็นไพ่ที่เด็ดขาดขึ้นมาแล้วคุณจะได้รับ บางสิ่งบางอย่างที่มันเด็ดขาด จากที่คุณรอคอยมันคลุมเครือ มันขมุกขมัวหรือมันคลุมเครือยังไม่ชัดเจนน่ะเดี๋ยวคุณจะได้รับปาฏิหาริย์เกินคาด เกินคาดที่คุณตั้งไว้ด้วย นะคะเนาะเพราะว่าเป็น King of Swords ขึ้นมาแสดงว่าคุณกำลังจะได้รับการตัดสินใจที่แน่วแน่แล้วก็มั่นคงกำลังจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาตัดสินใจ อย่างเช่น คุณได้รับเลือก สมมุติว่าตัวแทนในกลุ่มคุณ 3-4 คนอย่างเงี้ยแล้วคุณ ส่งผลงานหรืออะไรก็แล้วแต่หรืออะไรก็แล้วแต่เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งเดี๋ยวคุณจะได้หนึ่งในนั้นหนึ่งในนั้นพี่หมอบอกว่าหนึ่งในนั้นนะจ๊ะหนึ่งในนั้นเนาะอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องการงานก็ได้เป็นเรื่องสิ่งอื่นก็ได้นะจ๊ะข่าวดีปาฏิหาริย์ของคุณกำลังจะเกิดขึ้นความรักความสุขการเงิน นะคะความเด็ดเดี่ยวความเข้มแข็ง อุ๊ย10เหรียญน่ะ คุณกำลังจะดวงเฮงดวงปังนะคะใครที่ ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับคุณในเรื่องการเงินน่ะมันโดดเด่นมากๆเลยได้ทั้ง8เหรียญกับ10เหรียญแสดงว่าคุณกำลังจะได้รับโชคด้วยนะมีเกณฑ์ได้รับโชคด้วยนะมีเกณฑ์ได้รับโชครับทรัพย์ด้วยนะใครที่คิดว่าเฮ้ยกำลังจะโอนที่ซื้อที่ซื้อทางมันคงจะเป็นไปได้ไหมตอนนี้คุณได้รับการตัดสินใจแล้วหลังจากที่ดูคลิปพี่หมอไปเดี๋ยวคุณจะตัดสินใจได้หรือมีคนที่ตัดสินใจจะซื้อที่ของคุณซื้อทุกสิ่งทุกอย่างของคุณที่คุณตั้งใจจะขายหรือคุณตั้งใจจะซื้อที่ซื้อทางซื้อบ้านเดี๋ยวคุณจะได้รับการตัดสินใจแล้วคุณจะได้ซื้อการเงินเข้ามาครอบครัว ส่งดวงส่งเสริมกันและกันน่ะครอบครัวคุณน่ะเป็นครอบครัวที่ส่งเสริม ความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะเนาะเป็นครอบครัวที่ส่งเสริมดวงกันนะคะเนาะเป็นสามีภรรยาที่ส่งเสริมดวงกันนะจ๊ะ มีความโดดเด่นมากๆเลย The Star คุณมีแสงในตัวเองอะคุณกำลังจะโดดเด่นปาฏิหาริย์กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคุณกำลังจะได้รับชัยชนะคุณกำลังจะได้ความสุขความสมหวังความสำเร็จ ใครที่วางแผนที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างจะเข้าตากรรมการใครที่ยื่นเรื่องหรือประกวดหรืออะไรก็แล้วแต่ที่แข่งขันอะไรคุณจะติดอันดับหรือคุณเองคิดจะทำอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวคุณจะได้รับในสิ่งที่ดีสมหวังแน่นอน The Star ขึ้นมาบอกแล้วว่าคุณมีแสงในตัวเองโดยที่คุณไม่ต้องไปวิ่งหาแสง ไม่ต้องพึ่งแสงใครที่ทำงานเกี่ยวกับโลกออนไลน์นะพี่หมอบอกเลยว่าแสงกำลังจะเข้าถึงคุณคุณกำลังจะโดดเด่นคุณกำลังจะเด่นดังคุณกำลังจะได้รับการชื่อเสียง ได้รับชื่อเสียงคุณกำลังจะเป็นที่ยอมรับของสังคมแล้วก็คนหมู่มาก คุณกำลังจะประสบความสำเร็จในด้านความรักมีเกณฑ์ได้ไปกินงานเลี้ยงงานแต่งด้วยนะคะเนาะมีงานเฉลิมฉลองมีเกณฑ์ได้แบบได้บ้านใหม่ได้อะไรใหม่ๆด้วยนะในช่วงนี้ปาฏิหาริย์กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณสิ่งที่คุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้หรือมันยากเกินไปที่จะเป็นไปได้เดี๋ยวมันจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณแน่นอนหลังจากที่เจอคลิปพี่หมอแล้วนะแต่บางคนจะไม่ได้ทุกอย่างเหมือนกันแล้วแต่ความคิดของใครที่รอสิ่งใดนั่นมันจะได้ต่างกันนะจ๊ะเนาะบางคนรอเงินบางคนรองานบางคนรอความรักบางคนรอชื่อเสียงนะจ๊ะบางคนรอบ้านรอที่ดินรออะไรสิ่งต่างเดี๋ยวคุณจะได้รับมันต่างกันนะจ๊ะมันต่างกันแล้วก็การเงินเข้ามาพี่หมอต้องบอกว่า มันบางคนนะทำธุรกิจใหญ่ๆปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับคุณคุณจะได้จับเงินหลักแสนหลักล้านแต่ถ้าใครที่ทำงานธุรกิจย่อยลงมามันต้องเป็นระดับเป็นเลเวลคุณจับเงินหมื่นคุณก็จะได้จับเงินแสนถ้าคุณจับเงินพันคุณก็จะได้จับเงินหมื่นอะไรประมาณนี้จับเงินร้อยคุณจะได้จับเงินพัน สิ่งที่ดีๆจะเข้ามาหาคุณนะคะตาม step และเลเวลของแต่ละคนนะจ๊ะใครที่เป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ปาฏิหาริย์กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะคนจะมาซื้อที่ซื้อทางหรือคุณกำลังจะได้รับค่านายหน้าอะไรก็ว่าไปปาฏิหาริย์กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนคุณโดดเด่นนะคุณโดดเด่นนะช่วงนี้คุณมีออร่านะจ๊ะคุณมีแสงในตัวเองคุณมีแสงในตัวเองโดยที่ไม่ต้องวิ่งหาแสงใครที่ทำงานบนโลกออนไลน์หรือ ทำอะไรก็แล้วแต่คุณจะติดอันดับคุณจะติดอันดับแสงจะเข้ามาถึงคุณโดยที่คุณไม่ต้องวิ่งหาแสงตัวคุณจะมีแสงออร่าในช่วงนี้มีเสน่ห์จ้า ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะสิ่งไหนที่คุณขมุกขมัวแล้วอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวมันจะถูกเปิดออกแล้วมันก็จะสว่างไสวนำทางคุณสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จโดยปาฏิหาริย์กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองและก็เป็นไพ่บุญบารมีของคุณที่คุณได้ทำไว้ด้วย นะคะอุ้ย The Judgment เห็นไหมพี่หมอบอกแล้ว ใครที่มีคดีฟ้องร้องขึ้นลงขึ้นศาลจำไว้เลยนะไพ่ใบนี้คือจะจบทุกอย่างจะเคลียร์ได้ทุกอย่างคดีความที่มันยืดเยื้อมันมีอะไรที่ต้องขึ้นลงขึ้นศาลกันมาเนี่ยก่อนหน้านี้เดี๋ยวจะได้รับการตัดสิน ถ้าคุณเป็นคนถูกคุณจะได้ ความยุติธรรม แล้วคุณจะชนะแน่นอนนะคะไพ่สุดตะเวนตกรรม ใครทำความผิดหรือใครทำไม่ดี สิ่งนั้นก็จะถึงตัวเองทันทีนะคะ พี่หมอต้องบอกด้วยนะ พี่หมอไม่ลำเอียงนะคะ ใครทำดีได้ดี ใครทำชั่วได้ชั่วไพ่ใบนี้บ่งบอกเลยนะคะเนาะพี่หมอไม่อวยใครทั้งนั้นนะ พี่หมออ่านตามหน้าไพ่นะคะ ใครทำดีช่วงนี้ที่บอกว่าเห็นคลิปพี่หมอไป ใครทำดีจะได้รับผลตอบแทนที่ดี จะได้รับประสบความสำเร็จ แต่ช่วงนี้นะที่ผ่านมาถ้าใครทำผิด ไพ่ใบนี้ขึ้นมาก็บ่งบอกว่าคุณจะต้องได้รับกรรมนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะจ๊ะนะจ๊ะอาจมีเกณฑ์เดินทางด้วยนะปาฏิหาริย์เกิดขึ้น คุณกำลังจะได้เจอคู่ คนโสดจะได้เจอคู่ที่เป็นเนื้อคู่กันตั้งแต่อดีตชาติ มีเกณฑ์แต่งงานกันนะ มีเกณฑ์ลงเอยกันนะ คนที่ดูใจกันอยู่คบหากันอยู่มีแผนจะแต่งงานกันนะจ๊ะนะโอ้ยอะไรประมาณนี้เลยปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ ท่านได้บอกมาแล้วเนาะท่านได้บอกมาแล้วการเงินโดดเด่นการงานโดดเด่นความรักโดดเด่นชื่อเสียงเงินทองโดดเด่นนะคะมีปาฏิหาริย์พี่หมอบอกว่าปาฏิหาริย์ก็คือปาฏิหาริย์นะคะโอ้7ถ้วยความสุขความสำเร็จนะคะเดี๋ยวจะมีสิ่งให้คุณเลือกอ่ะคุณต้องตัดสินใจจะมีสิ่งสวยๆงามๆสิ่งดีๆเข้ามาให้คุณเลือกนั่นแหละแต่คุณต้องเลือกในทางที่ดีเมื่อปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณแล้วคุณจะต้องเลือกในทางที่ถูกต้อง นะคะเพราะมันจะมีสิ่งอะไรที่มาล่อแหลมล่อตาเรานะอาจจะเป็นเงินทองมีอะไรยื่นเข้ามาให้โอกาสเราเยอะแยะมากมายทีเนี้ยพอเราได้รับโอกาสตรงนั้นเราจะเลือกไม่ถูกขอให้คุณตัดสินใจให้ถูกแล้วก็เลือกในทางที่ถูกต้องที่ดีที่ควรนะคะคุณกำลังจะได้เลือกคุณกำลังจะได้รับเลือกคุณกำลังจะเป็น จะได้เลือกในสิ่งของต่างๆที่คุณอยากได้มันจะมีอะไรขึ้นมาแบบให้คุณใจฟูในช่วงนี้นะคะแต่ให้คุณเลือกให้ดีนะมันมีทั้งเห็นไหมคุณดูนะ7ถ้วยเนี่ยในถ้วยมีอะไรบ้างมีเพชรนินจินดามีงูก็มีมีอสุรกายก็มีมีอะไรก็มีทั้งหมดเลยคุณต้องเลือกให้ดีนะคะเนาะตั้งมั่นอยู่ในความดีทำสิ่งที่ดีสิ่งที่ดีก็ตอบแทนคุณปาฏิหาริย์มันก็เกิดขึ้นจากบุญของเราด้วยได้เหมือนกันนะมันเป็นบุญบารมีของคุณที่คุณสะสมสร้างมา The Judgment The Star แล้วก็1ถ้วยเป็นไพ่บุญไพ่บารมีที่คุณสะสมด้วยนะถ้าใครที่ไม่ได้สะสมบุญมาเต็มเปี่ยมเหมือนคุณนะคะปาฏิหาริย์นั้นจะไม่ค่อยเกิดขึ้นกับใครคนใดคนหนึ่งนะจำไว้เลยนะคะมันเป็นบุญเก่าด้วย คุณกำลังจะได้รับใครนะที่กำลังเจ็บไข้ได้ป่วยแบบต้องมีเกณฑ์ผ่าตัดต้องนอนซมต้องติดเตียงไม่ใช่ติดเตียงสิติดชนิดว่าล้มหมอนนอนเสื่อก็แล้วกันมีเกณฑ์ผ่าตัดพักฟื้นหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างอ่ะมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรประมาณนี้รักษาตัวอยู่เดี๋ยวปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นคุณจะหายคุณจะดีขึ้น เดี๋ยวคุณจะดีขึ้นเดี๋ยวคุณจะหายเพราะเป็น4ดาบนะคะเนาะการพักฟื้นมาก่อนหน้านี้การล้มหมอนนอนเสื่อเจ็บไข้ได้ป่วยนู่นนี่นั่นเกณฑ์ผ่าตัดเดี๋ยวคุณจะหายคุณจะหายคุณจะดีขึ้นคลี่คลายขึ้น4ดาบเนาะเดี๋ยวพี่หมอขอดูอีกนะคะ โอ้ หมอขอสับไพ่ก่อนนะ และมีอะไรอีกไหมอู้ The Empress ใคร ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นใครที่กำลังอยากท้อง อยากมีเด็ก อยากมีบุตร อยากมีลูก คุณกำลังจะมีได้นะ คุณจะมีได้นะ ใครที่อยากมีเดี๋ยวจะมีนะ นี่คือพระแม่อุมา พระแม่กาลีนะคะเนาะ คุณสามารถขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เลยนะคะเนาะ คุณกำลังจะอุดมสมบูรณ์ด้วย ปาฏิหาริย์กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์คุณ ให้การช่วยเหลือคุณนะคะเนาะ แล้วคุณชีวิตคุณก็กำลังจะประสบความสำเร็จอุดมสมบูรณ์ ใครที่ต้องการความช่วยเหลือเดี๋ยวจะมีบุคคลเข้ามาช่วยเหลือคุณ ปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นจริงๆ สิ่งที่ไม่คาดคิดว่าคนนี้จะช่วยได้ เขาก็ช่วยได้ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้เพราะมันเป็นปาฏิหาริย์ แล้วก็ใครที่กำลังอยากมีบุตร เดี๋ยวจะมีนะจ๊ะ เดี๋ยวจะมีนะ นะคะอ่ะขอใบสุดท้ายนะจ๊ะ ขอใต้สำรับเลยนะคะเนาะอุ้ยเด็กถือเหรียญ ใครที่มีบุตร มีบริวาร มีคนที่อายุน้อยกว่าจะให้โชคนะคะ จะให้โชคคุณ จะให้โชคลาภกับคุณ ดวงเฮง คุณมี บุตรบริวารเป็น อภิชาตบุตร ถ้าคุณมีลูกน้องบริวารก็เป็นลูกน้องบริวารที่ดึงเงินดึงทองให้กับคุณ ลูกน้องบริวารที่ดี นะ ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณ ใครกำลังหาลูกน้องนะ คุณจะได้ลูกน้องที่ดี แล้วใครที่มีบุตรมีลูกตอนนี้จะเป็นอภิชาตบุตร แล้วถ้าใครมีลูกอยู่แล้วนะคะ ลูกหลานของคุณเป็นอภิชาตบุตรนะคะเนาะอ่ะยังไงแล้วปาฏิหาริย์นี้จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะเนาะหลังจากที่ดูคลิปพี่หมอไปให้คุณสังเกตดูนะคะเนาะเร็วๆนี้จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนอย่างที่พี่หมอพูดมาไม่มากก็น้อยนะคะเนาะยังไงแล้วคลิปนี้พี่หมอต้องฝากคลิปไว้ด้วยนะคะ ช่วยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หมอด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไป หรือใครที่ใจบุญอยากบริจาคอยากบริจาคอยากกดปุ่ม Super Thanks เพื่อให้ค่าครูค่าขนมพี่หมอก็ได้นะจ๊ะพี่หมอต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยนะคะ ยังไงแล้วคลิปนี้พี่หมอได้จบไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ